มันก็สะดิ้งสมชื่ออีหลีเลยเนาะ เห็นหน่อมันออกหลายก็อยากให้ เอฟ ซี เฮาได้เห็นนำแหม สวนไผ่อยู่สบายสวัสดีครับ เพี้ย หน่อก็ได้บ่แม่นบ่ได้หายไปไสเด้ อยู่คือเก่าอีกแหละ <laughs> อยู่กับ <laughs> อยู่กับความลำบากคือเก่า <laughs> แม่นบ่แต่เฮา บ่ได้หายไปไสเด้อ เอฟ ซี ครับ ยังอยู่กับหน่อไม้สะดิ้งคือเก่าแล้วก็อยู่กับความลำบากอยู่คือเก่านี่ล่ะ <laughs> โอ้ยแต่ละมื้อแต่ละเว็นคนละปวดหัว เว้ากับคนเว้ากับคนเบิดโลก เว้า <laughs> เว้ากับคนเบิดโลกเลย เบิดโลกเลยยังบ่เบิดประเทศ <laughs> ข่อยละเมียข่อยบ่มีเวลาสิไปตอบแชตเพิ่น เวียกข่อยก็หลายหลายเด้เบิ่งดู <laughs> คุณยายก็พอคุณยายพุ่นน่ะเบิ่งแต่ละก่อดู หึ บวกไว้ก่อนล่ะเฮา <coughs> งานหลายกับหน่อไม้สะดิ้งช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนครับ บ่ว่าสิเป็นหน่อไม้อิหยังก็ออกหน่อเบิด บ่ว่าสิเป็น หน่อสะดิ้งหรือหน่อเลี้ยงหรือว่าหน่อ อาทวายหรือว่าหน่อ อ่าอีสานเขียวอิหยังทุกสิ่งทุกอย่างออกหน่อเบิดเลย ออกพร้อมกัน เพราะว่ามันเข้าช่วงฤดูฝนแล้ว ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝนราคาก็สิยับลงแหน่ ยับลงก็ถือว่าหลายเติบ ขยับลงหลายเติบอยู่แต่ว่ามันก็ยัง ก็ยังพอได้ ค่าพริกมะเขือเกลือปลาร้า เขาก็ยังเฮ็ดอยู่คือเก่า เอาเป็นว่า ก็พอถูๆไถๆได้ครับ พอตุลุตลาดพอตุลุยตลายไปนี่แหละ อยู่นำกัน <laughs> ก็ก็เมีย เอาอยู่แบบว่า เฮาอยู่นำ อยู่นำความลำบาก เก็บเอา นี่แหละผู้ใดอยากลำบากก็คือ มาอยู่นำกัน พู้นน่ะ โอ้ย เห็นมันออกหลายก็เลยอยากให้ เอฟ ซี เฮาได้เห็นนำ แต่ว่ามื้อนี้บ่ได้อันนั้นดอกใส่ ใส่อัน โทรศัพท์ถ่าย บ่ได้เอาอันกล้องมามันก็เลยมุมกว้างอยากแคบแหน่จักหน่อยเด้อ เอฟ ซี อย่าจม ห้ามจมนะแต่ว่าอยากให้เห็นนำซื่อๆอยากให้เห็นด้วย น่ะออกเบิดทุกก่อบ่มีบ่มีว่าก่อใดสิบ่ออกพู้นน่ะสามคนเก็บ ก็เลยขออนุญาตพี่ล่ะอุ้ยก่อนี่แฮ่งคัก เบิ่งในเปียงเพียง ถ้าข่อยมีเอาข่อยได้เอา GoPro มานี่ภาพสิชัดคักกว่านี้ ข่อยบ่ได้เอากล้อง GoPro มานำ หน่อหลายแฮง หลายคักหลายแน่ สองคน <laughs> สวัสดี สวัสดีย้อนย้อนเห็นหน่อมันหลายก็เลยอยากให้ เอฟ ซี เฮาได้เบิ่งนำ หน่อแห้งหน่อโอ้หน่อแห้งซั่นหน่อออกหลายแห้ง
แล้วเอามาเอาสองนอนนะลูก
มันสั่น สั่นหลายก็บ่ต้องเอา
บ่ใส่ได้อยู่
อืม
ต้องไว้กับกิน ก็
อืม อืม ภาพมันจะแคบแหน่จักหน่อยเพราะว่าเราใช้มือถือถ่าย คันไปปรับภาพเพิ่น ภาพเพิ่นก็สิ เป็นวูบๆวับๆก็เลยบ่พับก็เลยบ่ปรับ เอาแบบถ่าย จังหวะที่มันพอเบิ่งได้เอา เป็นหน่อไม้สะดิ้งคือเก่าล่ะครับ เอฟ ซี เก่าก็รู้จักแล้ว เอฟ ซี ใหม่ ยังบ่รู้จัก ก็ถามอยู่คือเก่า เอาเบิ่งไป เพราะว่าเราสร้างรายได้อยู่แบบนี้ตลอด <laughs> ความลำบากอยู่กับเราตลอด <laughs> ดียังใครแต่แต่ว่าเป็นซื้อสวนไผ่อยู่สบายเนาะก็ซั่นน่ะมันคักกว่าเก่าเด้แต่เฮานี่เนาะแม่นบ่ <laughs> แต่ว่าบ่เฒ่า
ใส่สบายมีแต่ลำบากเลย
<laughs> คันแม่น คันแม่นซื้ออื่นนี่โอ้โหพอแห้งเลยเด้อันนี้ยังว่าซื้อ ปุ้ยกว่านี่แม่ แต่เลยเขามุมกล้องนู่นนี่สอง สองท่านนี่ ป๊าดตัวที่โท โทโพดโพบักโง่บักเตียง บ่มีหยังนี่หน่อไม้สะดิ้ง บ่ได้บ่บ่มีเวลาว่างแบบ เฮ็ดคลิปลงให้ เอฟ ซี เบิ่งเพราะว่ายากภารกิจ คือยังเห็นนี่แหละ เอฟ ซี เฮาที่ ทักแชทกันเข้ามาที่ติดต่อกันได้แล้วสื่อสารกันได้เสร็จเรียบร้อยถ้าต้องการ อยากจองคิวอยากได้คิวเร็วคิวช้า อยู่กับท่านเด้อ ที่ว่าสั่งจองต้นพันธุ์ ถ้าถ้าอยากได้คิวเร็ว คุยกันเสร็จสรรพเรียบร้อยพิมพ์ชื่อที่อยู่พร้อมเบอร์โทรพิมพ์ไว้สวนไผ่อยู่สบายสิล็อกคิวให้ แต่ว่าถ้า ถ้ายังบ่เห็นชื่อยังบ่เห็นเบอร์โทร คิวยังบ่ทันได้ล็อกเด้อครับ เอฟ ซี ก็สิช้าไปอีกอยากได้เดือนนั้นเดือนนี้ก็สิช้าลงไปใหญ่ เพราะว่า ก็ตอบซ้ำผู้ตอบได้ก่อนแต่ว่าผู้ที่ยังยังบ่ทันได้เปิดรับก็คือใจเย็นๆครับ ได้แท้แน่นอนแหละแต่ว่าหั้นสิช้าแหน่จักหน่อยเพราะว่าเราไล่ ไล่ส่งไล่นั่นคอมเมนต์โอน ไล่ตอบคอมเมนต์กับ กับคนที่ติดต่อกันคือพยายามไล่ให้มันเบิด ไล่คนที่เฮารับผิดชอบอยู่นี่ให้ให้เบิดไปก่อน ฟังพุ่นคุณแม่ แล้วเก็บไปก่อน คุณแม่ใหญ่เก็บไปก่อนบู๊ยแต่ละก่อไปเนาะ เหลืออยู่แถวนี้จงไปเก็บผู้ละเครื่องแปลงไป นั่นพูดพูดผู้เฒ่าน้ำหนาไปก่อนเลยพูด
ปรมาจารย์
เป็นละมาจารย์ไง <laughs> แต่ละคน แต่ละคนมีมีแนวห้องอยู่คนเบิดเลย <laughs> ขอบคุณ เอฟ ซี ครับทุกคนที่อุตส่าห์ตั้งตาตั้งหน้ารอคอย รอคอยเบิ่งความลำบากของสวนไผ่อยู่สบายโอ้ยว่าอยากฝากเลยข่อย เพิ่นรอคอยติดตามเบิ่งว่าเฮาสิลำบากได้ส่ำใด สู้แบบนี้แหละครับผมเหงื่อเหงื่อไหลไคลย้อยแต่ละมื้อ ต้องขอโทษขออภัยแล้วก็ขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ สอบถามไว้ สวนไผ่อยู่สบายนำคลิปนำเสนอเฮ็ดคลิป นำเสนอให้ เอฟ ซี เฮาได้เบิ่งแบบ ด้วยความจริงใจ เอฟ ซี เฮาก็ตอบแทนด้วยความจริงใจด้วยการกดไลค์ กด Subscribe ติดตามไว้พุ่นแล้ว ตามประสาชาวสวนครับ ทำงาน ทำงานแล้วก็ พิเศษพิเศษกว่านั้นก็คือรับออเดอร์เฮ็ดต้นพันธุ์ไว้ให้ เอฟ ซี เฮา อยากได้ต้นพันธุ์ที่เป็นหน่อไม้สะดิ้ง แบบนี้ เวลาเฮารับ เวลาเฮาคุยกันแล้วถ้าอยากได้คิวไว พิมพ์ชื่อที่อยู่พร้อมเบอร์โทรแล้วก็ขั้นตอนต่างๆเฮาคุยรายละเอียดกันเสร็จเรียบร้อย พิมพ์ ชื่อเบอร์โทรมาไว้ปุ๊บเฮาก็สิได้ล็อกคิวช้าเร็วขึ้นอยู่กับ ความต้องการของ เอฟ ซี เฮานั่นล่ะ แล้วทีนี้ความช้าเร็วก็สิขึ้นอยู่กับ ขึ้นอยู่กับไอ้ ขึ้นอยู่กับผู้ขุดนำ <laughs> ผู้ขุด ผู้ผู้ผู้ขุดบ่ไหวก็พักก็เห็นใจเพิ่นก็ต้องให้เพิ่นพัก ถ้าเฮาบังคับเพิ่นหลายก็บ่ไหวเดะ สวนไผ่อยู่สบายเคยขุดเองแล้วโอ้ยอาการสาหัส ถ้าให้เพิ่นน้อยหลายเพิ่นก็บ่เฮ็ดนำเฮา ก็เลยโอเคเอาต่างคนต่างช่วยเหลือกันซึ่งกันและกันแบ่งปันกัน เพิ่นอยากได้ต้นพันธุ์นำเฮาเฮาก็แบ่งปันให้เพิ่น เฮาเฮ็ดบ่ไหวเฮาก็ได้จ้างลูกน้องคือเก่าล่ะครับ เอฟ ซี ครับ ต่างคนต่างกระจายรายได้ช่วยกัน อี พี นี้โดนๆจังโพโลมา โพโลมาย้อนเหลือใจมันน้อยมันหลายอยากให้ เอฟ ซี เฮาได้เบิ่งนำเบิ่งนี่ อาจจะเป็นคลิปบ่ยาว แล้วก็แผงโซลาร์เซลล์ที่ ที่เฮ็ดไว้ยังบ่มีเวลาคือแผงโซลาร์เซลล์น่ะได้มาแล้วครับ เอฟ ซี เอฟ ซี คนที่กำลังสิลงมือหรือกำลังจะ สั่งต้นต้นพันธุ์ไปลง รอสักครู่นะครับเด้อ เอฟ ซี ครับรอสักครู่ สวนไผ่สิ ตอนนี้กำลัง กำลังหาเวลาว่าง เพราะว่าได้รับอนุญาตจากเซลล์เพิ่นมาเรียบร้อยแล้วก็ได้รับอนุญาตจากทางร้านเพิ่นมาเรียบร้อย โดยเฉพาะเอ่อโซลาร์เซลล์ ถ้าสั่งจากสวนไผ่อยู่สบายราคาถูกแน่นอน ถูกแบบใดวะติถูกเพราะว่ามันได้ ได้สินค้าที่มีคุณภาพ มีคุณภาพแล้วก็ความแห้ง ความใหญ่ ความใหญ่ความลึกครับ เอฟ ซี ครับ ดูดน้ำได้ความลึกหนึ่งร้อยเมตร เออ โดยเฉพาะเป็นปั๊มซัมเมอร์ที่ สองแรง สองแรงแล้วก็ ขนาดแผงที่เป็นแผง mono hard cell เอามาแนะนำให้ เอฟ ซี เฮาแต่ว่าหาเวลาว่างอยู่ หาเวลาว่างจะ ทำคลิปให้ เอฟ ซี ดูว่า ราคานี้ มันได้อุปกรณ์อะไรบ้างสำหรับหน่อไม้เฮา สำหรับคนที่จะปลูกหน่อไม้ คือจังสวนไผ่อยู่สบายนี่ รับประกันเลยว่าปั๊มขนาดสองแรงนี่เอาอยู่โอ้ยขอสีล่ม ปั๊มขนาดสองแรงนี่เอาอยู่ครับ เอฟ ซี ครับ เอาอยู่แน่นอน หาเวลาอยู่หาเวลาที่ว่าสิเฮ็ด หาเวลาจะทำ คลิปแล้วก็นำเสนอให้ เอฟ ซี เฮาได้เบิ่งบบปุ๊บเป็นหยังว่าติจังจังว่า อยากให้ เอฟ ซี เราทุกคนได้ของที่ เอ่อมีคุณภาพแล้วก็ อยากได้ประสิทธิภาพที่ มีความพร้อมว่าว่าเว้าซื่อๆซะสำหรับการเกษตรเฮา โดยเฉพาะการ ใช้ปั๊มน้ำ บ่แม่นว่า <coughs> เฮาบ่เคยเฮ็ดเฮาบ่รู้จักไป หาซื้อ เอ่อนำร้านทั่วไปแล้วบัดทีนี้นำร้านเพิ่นส่วนมากเพิ่นก็เป็นฝ่ายขายเพิ่นบ่ค่อยได้ เฮ็ดการเกษตรเพิ่นอาจสิบ่มีความรู้เกี่ยวกับ ใช้ปั๊มแบบไหนถึงจะพอเหมาะหรือบางที่อาจจะไปพ้อปั๊มที่มีราคาแพง แพงอย่างเหมือนคืออย่างสวนไผ่อยู่สบายเคยพ้อมาแล้ว จนณบัดนี้สวนไผ่อยู่สบายติดต่อผ่านเซลล์ได้ ติดต่อผ่านทางร้านค้าได้ ก็เลยประประกอบกันเอามาประจวบเหมาะกัน คือต้องการแบบไหนได้เลย แล้วก็ได้คุณภาพคือรับประกันสองปีพร้อมหมดเลย โดยเฉพาะซัมเมอร์ปั๊มซัมเมอร์เท่านี้เขารับประกันสองปีครับ เอฟ ซี เดี๋ยวสิ หาเวลาว่างๆนะว่างมื้อใดสิฟ้าวอัพคลิปลงให้ เอฟ ซี เฮาเบิ่งเลย อืมเกี่ยวกับพลังงานทดแทนเฮา โดยเฉพาะปั๊มซัมเมอร์แล้วกับพลังงานฟรีถ้าถ้าเฮาเฮ็ดแบบนี้นะเนี่ยก็ยังสวนไผ่อยู่สบายตอนนี้นะ กำไรล้วนๆเก็บเอากำไรอย่างเดียวเลยเพราะว่าเฮาลงทุนไว้แล้วเที่ยเดียว เนี่ยไม่รู้กี่สิบปีมาแล้วโดยเฉพาะน้ำ แล้วก็เครื่องปั๊มน้ำแล้วก็ผลผลิตอยู่ก่ออยู่ไร่อยู่สวนเฮานี่ มีแต่กำไรล้วนๆครับเท่าใดก็ขายได้บ่ได้ย้านอิหยังทั้งสิ้นครับ เอฟ ซี ครับในเมื่อเราคิดจะลงทุน เราคิดที่จะทำอะไรสักอย่างแล้วเฮาต้อง ไปให้สุด ไปให้สุดหรือว่า เอฟ ซี เฮาท่านใด ขาดแคลนหรือว่าอิหยังจังใดต่างๆทักมาคุยกับสวนไผ่อยู่สบายได้เลย สวนไผ่อยู่สบายตรงไปตรงมาบ่มีคำว่า บ่มีคำว่าคือ บ่ได้บวกเพิ่มเด้อ เอฟ ซี ครับ สวนไผ่อยู่สบายบ่ได้บวกเพิ่ม อันนี้เป็นราคาที่ ที่ผ่านตรงจากเซลล์แล้วก็ผ่านจากสวนไผ่อยู่สบายแล้วก็ถึงมือ เอฟ ซี เลย ฮอดมือในราคาจากเซลล์ฮอดมือ เอฟ ซี ราคาเซลล์คือเก่า ถ้าผ่านสวนไผ่อยู่สบายไปนี่เด็กก่อหนึ่งบ่เอาติ เห็นไหม เจ้าหลงเนี่ยอ้อมไปอ้อมมาหลง อืมหลงเพราะว่ามันสิละ เก็บไปเก็บมาหลงเพราะว่า <laughs> อ้อมไปอ้อมมาเสร็จแล้วเพิ่นหมุนไปหมุนมาลุยไขว่ลุยควงลุยจังซี่แล้ว อืม อันนี้คืออ่าคลิปนี้มามา คืออยากเฮ็ดเว้าซื่อๆว่าอยากเฮ็ดให้ เอฟ ซี เฮาเบิ่งแต่ว่าขาดที่เวลาเวลาเฮาบ่มีอีหลีเวลาเฮา คือนอนครับ เอฟ ซี ครับเอาสมมุติว่า สิเว้าให้ เอฟ ซี ฟังคักๆว่าเป็นหยังจังคือบ่ค่อยตอบเป็นหยังโทรมาบางเที่ยก็บ่รับเพราะว่า เช้านี้เก็บหน่อไม้เสร็จแม่นบ่กว่าจะทำ โน่นนี่นั่นเสร็จแม่นบ่ครับ เอฟ ซี พู้นล่ะสี่โมงแลงพอถึงสี่โมงแลงปุ๊บนอนปั๊บ นอนหลับเลยเด้ หลับแล้วตื่นอีกเที่ยนึงเที่ยงคืนพุ่นทางนี้เบิดแล้วบ่ โอ้ทางนี้เก็บเบิดละ บัดนี้หลังจากนั้นตื่นเที่ยงคืนบัดทีนี้ ตื่นเที่ยงคืนต้องไปเก็บอีก สาม สี่แปลงห้าแปลง เก็บหน่อไม้แล้วก็หลังจากที่เราเก็บต่อเนื่องปุ๊บเราก็ออกตลาดเลยครับ เอฟ ซี ครับ พอออกตลาดเลยออกตลาดนี่บ่แม่นว่านั่ง น้ำลายไหลหยดๆไปซื้อเด้ ต้องขับรถไป <laughs> ขับรถไป ก็เลยบ่มีเวลาตอบบ่มีเวลาเฮ็ดเพราะว่าช่วงนี้น่ะหน่อไม้มันออกเยอะ ออกหลายจนบ่มีเวลาสิเฮ็ดคลิปเลยถ้าฟ้าวคัน คันเผลอบ่ได้ก็หาย เมื่อยหลายมันค่ำมันมืดมันเนี่ยมันสู้มาจนพอแห้งเนาะแม่นบ่ เอฟ ซี ครับ แต่ละปีแต่ละมื้อสู้มาจนเดี๋ยวนี้ล่ะตั้งแต่เดือนพฤศจิกาพี่เด้พี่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 
ย้ายเก็บต้น
พี่ ยายเราเก็บมาแล้ว นี่เหลือสองก่อบ่ทันได้เก็บอยู่ ง่ายแล้วฟาดเบิดแถวเลยรอบนี้ นี่เด้ เฮาเฮาเก็บเฮาเฮาเก็บแล้วเฮาเฮ็ดแบบนี้มาตั้งแต่พฤศจิกาคิดเบิ่งเอาจนฮอด มื้อนี้ปลายตุลาโอ้อั่นปลายพฤษภาแล้วเด้นี่แม่นบ่ วันที่เท่าใดล่ะหึ
วันนี้วันที่ยี่สิบ
วันนี้วันที่ยี่สิบแล้วพูดอะ ที่ยี่สิบแล้ว แล้วก็บัดที่นี้คนที่สั่ง ต้นพันธุ์เฮา คือพยายามครับ เอฟ ซี ครับอย่าตั้งเงื่อนไขสวนไผ่อยู่สบายบ่ว่างอีหลีแล้วก็เมื่อยก็ยังเห็นนี่แหละ ถ้าสวนไผ่อยู่สบายว่างหรือสำบายนะเฮ็ดคลิปไปลงให้เบิ่งทุกมื้อก็ได้ แต่ว่านี่เฮาเฮ็ดงานไปนำเฮา แต่ว่าอันใดที่ว่ามัน มันพอเฮ็ดได้ซอยเหลือ เอฟ ซี เฮาได้เฮาซอยเหลือครับแต่ว่าอย่าตั้งเงื่อนไขแบบว่าต้องแบบนั้นอย่างนี้ต้องแบบนี้ต้องอย่างนั้นอย่างนั้นแบบจังซี่นะ คือเหลือบากว่าแรงสวนไผ่อยู่สบาย บ่รับเงื่อนไข บ่รับเงื่อนไขถ้าอยากได้ก็คือจองคิวตาม อันนี้เฮาจองไป เฮ็ดให้ตามคิวตามออเดอร์เสร็จแล้วก็คือแล้วแต่เราก็ยังดูแลแบบ จะให้สิให้สวนไผ่อยู่สบายไป อ่าดูแลแบบไปหดน้ำ <laughs> ไปหดน้ำไปใส่ปุ๋ยไปเก็บหน่อขายให้อันนั้นก็บ่ใช่เหตุครับ เอฟ ซี ครับอันนั้นคือเงื่อนไขของ เอฟ ซี เอาช่วงที่เรามีความพร้อม ถ้าเราพร้อมอยากได้อยากปลูกอยากเฮ็ดจัดมาครับ สวนไผ่อยู่สบายก็สิได้ล็อกต้นพันธุ์ไว้ให้ แต่ถ้าเราไม่พร้อมเนี่ยก็คือบ่มีผู้ใดซอยเฮาได้ครับ เอฟ ซี ครับนอกจากตัวเรา คือยังหลายๆสวนของ เอฟ ซี เฮาคือยัง ไม่ว่าจะเป็นลุงสยามไม่ว่าจะเป็นท่านกำนันที่อำเภอบรบือไม่ว่าจะเป็นบุญรักษา หรือ เอฟ ซี หลายๆท่านที่ได้ต้นพันธุ์จากเฮาไปนะ เดี๋ยวนี้เงียบกริบเลย <laughs> เป็นหยังจะเงียบกริบต่างฝ่ายต่างลำบากนำกันต่างฝ่ายต่างช่วยเหลือ ตัวเอง ช่วยเหลือแบบไหนนี่แหละงานแบบนี้ครับมันสิออกอยู่แบบนี้ ทุกคนเงียบกริบเลยตอนนี้สื่อสารใครก็ไม่ค่อยมีเวลานอกจาก เวลาเฮาว่างสมพ้อกันอีหลีโทรไปก็จังสิได้เว้าได้คุย แต่ก็พากันหัวขวนกันว่าหาแต่แนวลำบากให้กันอยู่เพราะปานนั้น <laughs> ลำบากว่าบ่ได้อยู่ได้เซาดิ สิเป็นแบบนี้ครับ เอฟ ซี ครับถ้าเราพร้อม เราจองแล้วก็สั่งต้นพันธุ์มา บัดเอาไปแล้วเจ้าก็ต้องรับมีหน้าที่รับผิดชอบเองไม่ว่าจะเป็น อ่าทำเฮ็ดตามสวนไผ่อยู่สบายแนะนำไว้ครับ เว้าเรื่อง เงื่อนไข เว้าเรื่องเงื่อนไขของ เอฟ ซี เฮา เอฟ ซี คือสวนไผ่อยู่สบายเฮ็ดอยู่ในสวนนี่ก็พอแห้งแล้วครับ เอฟ ซี ครับ คือบ่อยากให้ผู้ใดมาตั้งเงื่อนไข ให้ เอฟ ซี คือเจ้าพร้อมเมื่อในเมื่อเราเองพร้อม เราค่อยสั่งต้นพันธุ์บ่แม่นว่าสั่งแล้วสิให้เฮาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ให้จังซั่นจังซี่จังซี่ให้อันนี้คือหมายความว่า คือปลูกแล้วบ่แม่นว่ามันสิรวยโลดเด้ครับเฮาต้องลำบากอีกไปอีกหลายเดือน เวลาเราปลูกเสร็จแล้วเราต้องลำบากไปอีกหลายเดือนกว่าเราจะเจอ สิ่งที่เอ่อมันเหมาะสมหรือเวลาที่มัน พอเหมาะพอดี ตอนนั้นล่ะเฮาก็จั่งสิได้เฮ็ดจั่งซี้ บ่แม่นว่าเอาไปปลูกแล้ว สิอาศัยสวนไผ่อยู่สบายอย่างเดียวบ่ได้เดะ สวนไผ่อยู่สบายให้คำแนะนำได้ครับแต่เอาแรงไปช่วยไม่ได้ เพราะว่าหยังว่าติมันทำงานหนักทำงานหนักมาตั้งแต่ตลอดปี บ่แม่นว่าแค่นี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง เอฟ ซี เรายิ่ง ยิ่งตอนนี้ เอฟ ซี เรายิ่งเยอะยิ่งทั่วหน้าว่าเว้าซื่อๆผู้ใดเดือดร้อนสวนไผ่อยู่สบายให้คำแนะนำได้เบิด แต่เราไม่สามารถเอาแรงไปช่วยได้ เพราะแต่งานเจ้าของก็บ่แห้ง เอฟ ซี เอาเบิ่งเอาเด้อครับเด้อนี่ให้ เอฟ ซี เฮาเบิ่งคืออยากมันเห็นหลายมันออกหลายก็เลยอยากให้ เอฟ ซี เฮาเห็นนำอยากให้เบิ่งนำบ่ได้มาอวดมาอ้าง นี่คือจากสวนเราจากคุณยายเฮา จากคนลูกจากคุณแม่ที่เพิ่นมาซอยในมื้อนี้ ซอยนำกันเพราะว่าเฮ็ดนำกันสามคนเริ่ม เริ่มแอแลเริ่มบ่ไหวแล้ว แต่ว่าอีกจักมื้อสองมื้อคิดว่าสิเซาจ้างได้นี่ก็ได้ <laughs> เอออะไรก็
คือว่าเศร้าแต่มื้อนี้
เที่ยวเอาแต่หน่อไม้ไปต้มกินเด้อ
โอ้ยเที่ยวเอาแต่แหนงหน่อไม้ไปต้มกินไว้สิเซาจ้างแล้วล่ะ
หน่อใหญ่ก็บ่กินติ
อืม
เมื่อวานบ่ได้กินเด้อ
แต่แหนงหน่อไม้เนาะ
เออ
เมื่อวานบ่ได้กิน
ให้เอาหน่อใหญ่ไปต้มกินก็บ่เอาไปเนาะเอาแต่หน่อแหนงไปสิเซาจ้างแล้วล่ะ <laughs> นี่เฮาเฮ็ดงานกัน เฮาเฮ็ดเฮาเฮ็ดกันแบบนี้แหละครับ เอฟ ซี ครับก็เลยบ่อยากให้ สวนไผ่อยู่สบายบ่อยากรับเงื่อนไขไม่รับเงื่อนไขใดๆ เลยก็คือเอาตามที่สวนไผ่อยู่สบายได้ตั้งเงื่อนไขไว้ เอฟ ซี เฮาบ่ต้องมาตั้งเงื่อนไขเพราะว่าซับนี้ก็บ่แห้งแล้ว ครับแต่เราไม่ทิ้งกันบ่ทิ้งแบบใด สวนไผ่อยู่สบายยังให้คำแนะนำได้อยู่ตลอดคือแนะนำแบบไหนวะที หลังจากที่ปลูกแล้วต้องนำเอ่อต้องเสนอมา ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอถ่ายหยังมาให้สวนไผ่อยู่สบายเบิ่ง สวนไผ่อยู่สบายจะได้แนะนำว่าดูแล้วอาการเขาต้องการอย่างนี้ดูแล้วเขาต้องการแบบนั้นสวนไผ่อยู่สบายสิแนะนำแบบนี้ นี่คือความช่วยเหลือของสวนไผ่อยู่สบาย บ่แม่นว่า <laughs> อาจารย์ <laughs> ไผ่ผมเป็นหยังมาเบิ่งให้เนี่ยมันขาดน้ำน้ำบ่น้ำผมหมดบ่ได้มาเฮ็ดน้ำให้ผมเนี่ยแบบนี้มันบ่แม่นเด้ครับ เอฟ ซี <laughs> ข่อยสิตาย <laughs> ข่อยสิตายก่อน บ่เป็นหยังดอกข่อยตายก่อนหมู่เจ้าพวกเจ้าบ่ได้เบิ่งเด้อบ่ได้ใช้ข่อยเด้ <laughs> ข่อยเฮ็ดให้เบิ่ง อาจารย์ อันไผข่อย บ่มีผู้หดน้ำมาหดน้ำข่อยแน่แบบนี้ก็บ่ได้ <laughs> โอ้ย คือคำว่า คำว่าให้คำแนะนำครับได้ทุกสิ่งทุกอย่างสวนไผ่อยู่สบายคำแนะนำได้แต่ว่าเอาแรงไปช่วย เอฟ ซี ไม่ได้แค่นั้นเองครับ เอฟ ซี นี่แหละเพราะว่าเฮาก็เฮ็ดงานอยู่แบบนี้เฮาก็ยังเดินสาย เราเดินสายส่งหน่อไม้สดอยู่แบบนี้แล้วก็ยังยังทำงานกันอยู่แบบนี้ทุกวันทุกวันนะครับ เอฟ ซี อืมเมื่อยหลาย ใส่สิต้องเบิ่งหญ้าก็เริ่มเกิด หญ้าเริ่มเกิดขึ้นมาเพราะว่ามันมันมีฝน น้ำขางหัวขางแดนหรือว่าหม่องใดที่ว่ามีแสงลงหลายจังซี่นะ หญ้าก็สิเกิดขึ้นมาแน่เนี่ยเห็นบ่ จังเสียหม่องจังเสียผู้ยุอยู่เนี่ย หม่องใดที่ว่าเพิ่นก่อน้อยแล้วเพิ่นแสงเพิ่นลงหลายหญ้าก็เกิดมาแห้ง เฮาก็ต้องได้เก็บได้ตัด พูดอะโอ้ยนอก็ได้ เอาเว้าไปเว้ามากับเพื่อนตัวละเป็นเวลาอันยี่สิบกว่านาทีแล้ว บัดนี้สวนไผ่อยู่สบายก็สิได้อันเซิร์นลงเพราะว่างานหลาย <laughs> งานตา อันเซิร์นลงคลิปซะก่อน อืมนี่คุณยายสิให้ เนาะยาย เที่ยวได้ก็ ใส่แต่เพิ่น <laughs> คิดว่าตั้งแต่เฮ็ดเฮ็ดตั้งแต่ก้มไหวหุ่นจนเดี๋ยวนี้จนพากันก้มบ่ได้จนได้หาแนวมาห้องก้นนั่ง อืมได้นั่งตูดเอา ไปจังซี่ล่ะ เอากับบรรยากาศสวนไผ่อยู่สบายครับเวลาหน้าฝนเดือนพฤษภาปลายเดือน เราก็ยังทำงานส่ง เราก็ยังส่งงานอยู่แบบนี้เหมือนเดิมครับสวนไผ่อยู่สบายสวัสดีครับ